รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย Elite Health Plus จากเมืองไทยประกันชีวิต
ตรงจุดนี้เราก็ยังคงอยู่ในบริเวณของวิหารจูปิเตอร์นะคะ จะจะเห็นว่าใหญ่มาก สี่ห้า เท่าจากวิหารแบคคัสนะคะ ที่อยู่ข้างหลังนี้ จะเห็นว่าสมัยโรมันเนี่ย มีทุกอย่าง มีฝิ่น มีไวน์เนี่ยอยู่บนผนังในตรงนั้นจะเห็นเลยนะคะว่าไอ้ลวดลายฉลุอะไรอย่างเงี้ยก็จะอยู่บนนั้นหมดเลยจัตุรัสอยู่ตรงนี้ค่ะ อันนี้เป็นจัตุรัสกลางเมือง ซึ่งเอ่อก็จะมีอยู่สี่เสาเนาะ ก็จะมีความเป็นโรมันผสมกับอาหรับอะไรเงี้ย ลักษณะการก่อสร้างหินงอกหินย้อยเต็มไปหมดเลยค่ะ เป็นม่านเป็นอะไร ซึ่งในแต่ละหนึ่งเซนเนี่ยต้องใช้เวลาพันปี ซึ่งถ้ำนี้เนี่ยหกล้านปี เห็นวิวข้างล่างซึ่งสวยมาก เป็นเวิ้งอ่าวอะไรเงี้ยเนาะ ก่อนที่จะไปที่บาลเบกนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราแวะกันก่อนนี่ระหว่างทาง จริงๆไม่ระหว่างทางเพราะว่ามันอยู่ใกล้กับบาลเบกแล้ว ก็มาแวะที่ตรงนี้ ตรงนี้มันเป็นเหมือนแบบเหมืองหินมาก่อนเนาะ เอ่อ ซึ่งจะเห็นว่าหินเนี่ยก้อนใหญ่ ถ้าเราพูดว่าก้อนใหญ่อาจจะไม่รู้ แต่ถ้าเห็นคนเห็นไหมอยู่ตรงนั้นเนี่ย เราก็จะรู้เลยว่าก้อนใหญ่ขนาดไหน อย่างเช่นวิหารวัดที่บาลเบกเนี่ย เขาก็จะใช้นี่แหละ ใช้หินที่นี่ที่เอาไปก่อสร้างอะไรเงี้ย แต่ว่าอันเนี้ยเคยเป็นเหมือนสุสานเป็นอะไรมาก่อนเห็นไหมคะ ที่สมัยสมัยก่อน แต่ว่าดูแบบยิ่งใหญ่มาก ก่อนจะเข้าไปข้างในที่บาลเบกนะคะ ตรงนี้เราผ่านวิหารเอ่อวีนัสก่อนค่ะ เป็นเหมือนจริงๆอ่ะตรงนี้เขาจะเป็นสองวัดนะ เป็นเทพวีนัส เอ่อแล้วก็เป็นเหมือนวัดเล็กๆอีกอันหนึ่งก็รอบๆก็จะเต็มไปด้วยเสาคอลัมน์ที่แบบว่าบางอันก็ยังพอสมบูรณ์อยู่ แต่ส่วนใหญ่ก็จะถูกแบบทำลายไปหมดแล้วอะไรเงี้ยจะเป็นซากปรักหักพังเสาหินอะไรอย่างเงี้ย แต่อย่างน้อยเราทำให้รู้ว่าโอ้โหสมัยก่อนตรงนี้นี่แบบว่า สมบูรณ์มากสมควรแล้วที่นี่เคยเป็นแบบอู่อารยธรรมมาก่อนเนอะของโลก แล้วที่บาเบกเองก็เก่าแก่มากไป เดี๋ยวไปดูวัดอื่นค่ะ นอกจากวิหารเทพวีนัส ก็จะมีจูปิเตอร์ แล้วก็เอลเมสอืมก็สามจุดหลักๆอะไรตรงนี้ เมื่อกี้วิหารวีนัสใช่ไหมคะ อันนี้เป็นวิหารจูปิเตอร์แล้ว ก็จะยิ่งใหญ่มาก ตั้งแต่บันไดทางเข้าแล้ว ก็คือจะบอกว่ายิ่งใหญ่มาก ข้างหลังนะคะ เราจะเห็นเสาคอลัมน์อยู่ สิบสอง เสา ซึ่งเป็นเสาที่มาจากอัสวานเนอะที่อียิปต์เขาก็ โอ้โห ถ้าแบบวิธีการมานี่น่าจะเอาเรื่องพอสมควร เพราะคิดดูว่าเสาคอลัมน์ใหญ่ๆอย่างนี้มา สิบสอง เสาอะไรมาที่นี่ ส่วนข้างในเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ เพราะจะมี part ของแบบส่วนต่างๆที่ทำให้เรารู้เลยว่าที่นี่คือในสมัยก่อนเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่แค่เริ่มที่โรมันเนาะ มันเริ่มจากตั้งแต่พวกกรีกเลยด้วยซ้ำที่เคยมาปกครองในแถบนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สร้างอะไรต่างๆไว้มากมาย ไปค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน แค่เข้ามาปากทางก็เห็นแล้วค่ะว่ายิ่งใหญ่มากๆ จะพูดเลยว่านี่คือวิหารที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเลบานอนก็ว่าได้เนอะที่ยังสมบูรณ์แบบค่ะ แล้วแต่ละช่วงแต่ละสมัยก็จะมีการปรับเปลี่ยนให้แตกต่างกันไป อย่างเช่นว่าอย่างของที่นี่เนาะพอหลังจากกรีกโรมันคริสต์ก็จะมาเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นโบสถ์ก็จะแบบเอาหลังคาเข้าเอาหลังคาออกอะไรเงี้ยตามยุคตามสมัย หรือแม้กระทั่งบันได เพราะว่าบางที citadel อะไรเงี้ยก็ไม่ต้องใช้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมหรือพอในยุคที่อาหรับเข้ามาก็ปรับให้เป็นมัสยิดอีกอะไรอย่างเงี้ยคือทุกอย่างปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัยหมดเลยอันนี้ แต่เหนืออื่นใดที่นี่คือแบบว่า ยิ่งใหญ่มากๆนี่แค่ทางเข้าค่ะ แต่ข้างในเนี่ยเอ่อเพราะว่าอย่างที่นี่เนี่ยเขาสร้างขึ้นเพื่อแบบเอ่อใช้พิธีประกอบพิธีทางศาสนาอะไรอย่างงี้ด้วยเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยข้างในยังมีอีกหลายมุมมากที่ ไปไปดูกัน เดินเข้ามาถึงตรงนี้ค่ะก็จะเป็น courtyard เนาะเป็นส่วนของ courtyard ซึ่งจะเห็นภาพรวมของวิหารทั้งหมด อย่างเช่นเวลากษัตริย์มาสมัยก่อนนี่ก็จะไปถ้ากษัตริย์นี่ต้องขึ้นไปบูชายัญตรงนู้นเลยข้างบนแท่นตรงนู้นแต่ถ้าคนทั่วไปก็อยู่แถวๆนี้ แต่เราก็จะเห็นการทับถม อย่าเรียกว่าทับถมการสร้างทับกันอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นช่วงกรีกมาอย่างเงี้ยกรีกจะสร้างโพเดียมต่ำกว่าตรงนั้นไปชั้นหนึ่งพอโรมันเข้ามาทีหลังก็เพิ่มทับเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นตามยุคตามสมัยหรือแม้กระทั่งเราเดินเข้ามาตะกี้เราจะเห็นว่าหน้าต่งหน้าต่างอะไรอย่างเงี้ยถ้าสมัยอาหรับมาสมัยคริสเตียนมา ทับกันไปถอดกันมาอย่างเป็นอย่างแบบนี้ตลอดเลยสำหรับที่นี่แต่อย่างน้อยเราจะรู้ว่าตรงนี้คือวิหารจูปิเตอร์เพราะว่านี่เลยค่ะ ไอ อ่า อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ เทพเอ่อ God of Rain เนาะ Jupiter I O M P ก็คือตรง
H.
ฮะ
I O M H. Yeah.
I O M H <laughs> sorry I O M H เขาบอกว่าตรงนี้แหละที่เป็นหลักฐานที่ทำให้รู้ว่า เอ่ออันเนี้ยก็คือเป็นวิหารเอ่อของเทพจูปิเตอร์เนาะเอ่อโดยรวมๆเนี่ยแต่ละที่นี่ยังยังมีที่แบบอย่างอันเนี้ย what what is this uh look like
This is for statue.
อืมอย่างอันเนี้ย
Exedra, they call it.
อย่างอันเนี้ยก็จะ เป็น
Like a chapel.
เป็นเหมือนแบบอาจจะเป็น chapel หรือเป็นอะไรอย่างนี้แต่สิ่งที่เราเห็นคือบอกเสาต่างๆนี่ยังเหลือเยอะมากที่นี่ เดี๋ยวเราค่อยๆเดินเพราะมันจะกว้างเดินไปถึงตรงนู้นเลยค่ะ ตรงจุดนี้เราก็ยังคงอยู่ในบริเวณของวิหารจูปิเตอร์นะคะ จะจะเห็นว่าใหญ่มากสี่ห้าเท่าจากวิหารแบคคัสนะคะที่อยู่ข้างหลังนี้ ซึ่งเดิมทีเนี่ยตรงนี้จะมีเสาอยู่ ห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่ ต้นเนี่ยรอบๆเลย ก็เอ่อแต่ทีนี้เนี่ยพอ earthquake แผ่นดินไหว <laughs> แผ่นดินไหวปุ๊บก็จะเหลือแค่หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ก็จะเหลือแค่หกอ่าจากห้าสิบสี่ มาอีกหนึ่งไฮไลท์นะคะของที่บาเบกก็คือเอ่อวิหารแบคคัสนะคะซึ่งเป็นวิหารที่แบบสร้างขึ้นเขาเรียกอะไรบูชา God of Wine อะไรอย่างเงี้ยก็จะเห็นว่าสมัยโรมันเนี่ย มีทุกอย่างมีฝิ่นมีไวน์เนี่ยอยู่บนผนังในตรงนั้นจะเห็นเลยนะคะว่าไอ้ลวดลายฉลุอะไรอย่างเงี้ยก็จะอยู่บนนั้นหมดเลย แล้วก็คือเหมือนแบบมีการเฉลิมฉลองอะไรอย่างเงี้ยที่นี่เป็นแบบนั้นเลยค่ะ แต่เหนืออื่นใดที่นี่สวยมากและให้ mood เรารู้สึกว่าเหมือนแบบคล้ายๆเพทราเนอะเรารู้สึกเองนะเรารู้สึกเองอะไรอย่างเงี้ยก็ทั้งหมดนี้คือบาลเบกค่ะ วิหารที่เลอค่าสองของเลบานอนมาก เรามาถึงอีกเมืองหนึ่งค่ะ นอกจากบาลเบกแล้วเนาะ มีอีกเมืองหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ Aanjar ค่ะ เมืองนี้เป็นเมืองโบราณเล็กๆที่มีทางเข้าสี่ทางเนี่ยสี่ทางนะคะ ทางเข้าข้างในก็เป็นเหมือนแบบเมืองย่อมย่อมเมืองนึงคือสมัยที่มุสลิมเข้ามาเอ่อลงหลักปักฐานมาสร้างเมืองสร้างอะไรอย่างนี้ก็เริ่มมาตั้งแต่ตอนนั้นค่ะ แต่ว่าโครงสร้างโดยรวมก็จะมีความเป็นแบบโรมันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็ตรงนี้จะมีเป็นพระราชวัง ส่วนตรงนี้ก็จะมีมอส มีร้านรวงอยู่ประมาณ ห้าหกร้อย ร้านอยู่ตรงนี้ อยู่ร้าน ส่วนของบ้านผู้คนก็จะอยู่ด้านหลัง ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบเป็นทางเดิน เป็นตลาด เป็นคือเหมือนพื้นที่สาธารณะอะไรอย่างนี้ ซึ่งแต่ละจุดนี้ก็คือมีความน่าสนใจมาก ส่วนรอบๆด้านเนี่ยคือตรงเมืองระหว่างเมืองเนี่ยก็จะเป็นภูเขาซึ่งเป็นฝั่งซีเรียกับเบรุตสองฝั่งเลยตรงนี้ แต่ถ้ามองไปเนี่ยไม่ไกลเลยที่จะอยู่ใกล้ๆกับอยู่ใกล้กับซีเรียมาก เพราะฉะนั้นในช่วงที่เขามีแบบสงครามสงครามอะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้ก็จะเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่เขาต่อสู้กัน เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูตรงส่วนของพระราชวังหน่อยดีกว่านี่ค่ะข้างหลังเราก็จะเป็นพระราชวังเนอะเมื่อกี้อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ลืมเล่าตรงส่วนนู้นน่ะเวลาสมัยก่อนเขาใช้น้ำเนาะเขาก็เอาน้ำมาจากภูเขาแล้วก็จะสังเกตว่าไอ้ตรงตอนเราเดินเข้ามามันจะเป็นเนินๆอย่างนี้น้ำก็ไหลลงเอ่อใต้ดินเขาจะฝังเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยก็คืออันนี้เป็นวิธีส่งน้ำในสมัยโบราณแต่พอเดินเข้ามาตรงส่วนของพระราชวังตรงนี้ก็จะเป็นเหมือน courtyard อ่าซึ่งอันเนี้ยที่จริงอ่ะก็คือเป็นเหมือน Summer Palace มากกว่าอันนี้เนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็จะไม่ได้แบบใหญ่มากแต่ความไม่ใหญ่มากเห็นไหมร้านรวงมีต้องห้าหกร้อยล้านแต่ทุกวันนี้ค่ะใน Aanjar ถ้าใครมาอย่างถ้ามาฤดูหนาวแบบเราอย่างเงี้ยก็ต้องมาเร็วหน่อยเพราะว่าเอ่อถ้าเป็นฤดูหนาวเนี่ยทุกที่จะพวก site ที่เป็น archaeologist site เนี่ยก็จะปิดสี่โมงเย็นเพราะฉะนั้นต้องรีบมาแต่เข้ามาถึงก็คุ้มค่าค่ะเพราะว่านอกจากพระราชวังเนี่ยตรงด้านหลังก็จะเป็นแบบพวกซากปรักหักพังซึ่งจริงๆอ่ะถ้าเลบานอนบูรณะดีๆตรงนี้คือจะเป็นอะไรที่ดีมากที่สมบูรณ์มากแต่ทุกวันนี้มันกระจัดกระจายไปซะเยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ยังคงความเลอค่าอันนี้ถ้าจำไม่ผิดก็จะเป็นหนึ่งในมรดกโลกของเลบานอนอีกด้วยเช่นกันค่ะ พื้นที่ตรงส่วนนี้เลยนี่นะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ส่วนที่เป็นมัสยิด เป็น mosque เลย สมัยก่อนถ้าเกิดจากกษัตริย์เนี่ยจะเวลาจะเข้ามาละหมาดตรงนี้จะเป็น private room ที่เป็นเหมือนห้องละหมาดสำหรับกษัตริย์เวลาออกมาจากพระราชวังตรงนู้นนะก็สามารถเดินทะลุประตูนี้เข้ามาเลย ส่วนคนทั่วไปก็จะละหมาดบริเวณรอบนอกนี้ สมัยก่อนก็จะแบบว่า simple มาก ไม่มีเสามินาเร่ไม่มีอะไรเลย ใช่ แต่ไอ้พวกเนี้ยมา add เข้าไปทีหลังแบบพอรุ่นหลังๆแล้วถึงจะแบบว่า add เข้ามา แต่ทุกวันนี้เห็นไหมคะ ไม่เหลือไม่ได้เห็นตรงอะไรแล้ว แต่รอบๆแต่ก่อนนี้ข้างหลังนี้จะเป็นน้ำตรงนี้เป็นเหมือนเป็นแบบบ่อน้ำอะไรอย่างเงี้ยเนาะตรงนี้แหละที่แบบว่าเต็มไปด้วยน้ำนี่ตรงนี้ โครงสร้างของที่นี่อาจจะแปลกๆไปซะหน่อยนะคะ เพราะว่าปกติอะจัตุรัสกับ mosque จะอยู่ใกล้ๆ อันนี้ mosque อยู่ตรงนู้นจัตุรัสอยู่ตรงนี้ค่ะ อันนี้เป็นจัตุรัสกลางเมือง ซึ่งเอ่อก็จะมีอยู่สี่เสาเนาะ ก็จะมีความเป็นโรมันผสมกับอาหรับอะไรอย่างเงี้ย ลักษณะการก่อสร้างของวางเสาวางอะไรของที่นี่ แต่ก็อย่างที่บอกไปค่ะ ถนนสายตรงนี้จะยาวมาก เรานึกถึง เรานึกถึงเมืองอะไรรู้ไหม จริงๆ คล้ายๆพาลมิราที่ซีเรียเหมือนกัน เราเราความรู้สึกเหมือนอย่างนั้นนะ อันนี้ก็หลายๆคนอาจจะลองไป search ดูค่ะ เหมือนเหมือนพาลมิราเหมือนกัน แต่ว่าพาลมิราจะใหญ่กว่านี้นิดนึง ก็อันนี้คือ Aanjar ค่ะ อีกหนึ่งเมืองโบราณเมืองมรดกโลกของเลบานอนที่ถ้ามาแล้วอยากให้ทุกคนมาถึงที่นี่ค่ะ
ในช่วงวัย ห้าสิบ ผมยังมีความสุขกับการทำงาน และเต็มที่กับการใช้ชีวิต ผมสนุกกับความท้าทายใหม่ๆเสมอ แล้วไลฟ์สไตล์แบบผมควรเลือกความคุ้มครองแบบไหน สิ่งที่สำคัญที่สุดคือสุขภาพ แข็งแรงแค่ไหนก็เจ็บป่วยได้ ที่สำคัญต้องไม่เป็นภาระกับใคร หมดกังวลกับค่าห้องและค่ารักษาพยาบาล Elite Health Plus จากเมืองไทยประกันชีวิต
สงกรานต์นี้ไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหน ทอล์คเรื่องเที่ยวกับกาญจนาหงษ์ทอง ร่วมกับ Get Awaycation ชวนคุณออกเดินทางไปเที่ยวประเทศโปแลนด์ด้วยกันค่ะ เจ็ดถึงสิบแปด เมษายน เที่ยวเจาะลึกทั่วโปแลนด์มากกว่า สิบ เมือง สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง หก หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ หรือ ไลน์ at Get Awaycation ทอล์คเรื่องเที่ยวกับกาญจนาหงษ์ทอง ร่วมกับ Always Vacation บริษัทผู้ชำนาญการเส้นทางนิวซีแลนด์ ชวนคุณไปสัมผัสนิวซีแลนด์ในช่วงฤดูใบไม้ผลิ ช่วงเดือนกันยายน อากาศกำลังสบาย เจาะลึกเกาะใต้แบบเต็มอิ่ม สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สี่ เก้า สาม เก้า สี่ หนึ่ง ทอล์คเรื่องเที่ยวกับกาญจนาหงษ์ทอง ร่วมกับ Go Together Travel ชวนคุณออกเดินทางไปท่องเที่ยวด้วยกัน ในประเทศสุด exotic ยี่สิบเก้า เมษายนถึง สิบ พฤษภา ไปสำรวจดินแดนแห่งผืนทรายจรดทะเลด้วยกันที่แอลจีเรีย อีกหนึ่งประเทศเจ้าเสน่ห์บนทวีปแอฟริกาเหนือ มิถุนาร่วมสำรวจ สอง ประเทศ exotic ในเอเชียกลางอย่างเติร์กเมนิสถานและทาจิกิสถานด้วยกัน สิงหาคมไปดูสัตว์นับล้านตัวในฤดูกาลสัตว์อพยพที่เคนยาและแทนซาเนีย ตื่นตาตื่นใจไปกับสัตว์นานาชนิด รวมถึงตามล่าหา Big Five ด้วยกัน ตุลาคมไปชมใบไม้เปลี่ยนสีที่แคนาดาด้วยกัน ปิดท้ายเดือนพฤศจิกายน บินไกลไปเม็กซิโกและคิวบา สองประเทศสุด exotic ในแถบทะเลแคริบเบียน สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ สาม หนึ่ง หก หก หนึ่ง สาม สอง หรือ แอดไลน์ Go Together Travel ทอล์คเรื่องเที่ยวกับกาญจนาหงษ์ทอง ร่วมกับทัวร์เอื้องหลวง ชวนออกเดินทางไปท่องเที่ยวด้วยกันกับทริปสุดพิเศษตลอดทั้งปี สิบสามถึงยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ บินตรงกับการบินไทยไปเจดดาสำรวจซาอุดิอาระเบียที่เพิ่งเปิดประเทศให้นักท่องเที่ยวได้เข้าไปชื่นชมกัน มีนาคมไปสัมผัสประเทศสองอารยธรรมสามทะเลที่ตุรกี นี่จะเป็นตุรกีเวอร์ชั่นใหม่ๆที่หลายคนอาจยังไม่เคยรู้จักมาก่อน มิถุนาไปดื่มด่ำความคลาสสิกที่โปรตุเกส ประเทศที่มีทั้งธรรมชาติและวัฒนธรรมที่งดงามรอทุกคนให้ไปค้นหา ตุลาคม ตื่นตาตื่นใจไปกับใบไม้เปลี่ยนสีที่โดโลไมต์ประเทศอิตาลี เที่ยวชมเมืองเจ้าเสน่ห์อย่างเวนิส และปิดท้ายด้วยการช้อปปิ้งกันที่มิลาน สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สี่ ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า สี่ หรือ แอดไลน์ อาร์ โอ เอช ดอท ที จี
เชื่อว่าหลายคนเนี่ยนะคะ ตอนนี้เริ่มออกเดินทางท่องเที่ยวกันแล้วค่ะ ตั้งแต่เปิดประเทศ เราเป็นอีกคนนึง ตั้งแต่เดือนกันยาปีก่อนนี่ก็เที่ยวมาตลอดเหมือนกัน ทีนี้มันจะเกิดปัญหาหนึ่งค่ะ ที่หลายคนเป็น เราเองก็เป็นเหมือนกันบางทริปเนาะ คือปัญหา jet lag ค่ะ jet lag คือเวลาบางทีเดินทางข้ามโซนเวลา เอเชียนี่ไม่ค่อยเป็น ยุโรปนี่บางคนเป็นบางคนไม่เป็น แต่ถ้าไปนานเป็นเดือนเงี้ยมันก็เป็นเหมือนกันเนาะ แต่อเมริกาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นค่ะ jet lag หลายคนก็จะแบบ เอ๊ะพี่การแก้ปัญหา jet lag ยังไงดีอะไรเงี้ย เราก็จะแนะนำแบบว่าอ๋อดื่มน้ำเยอะๆ ไปรับวิตามินดีหน่อย มันช่วยได้ หรือเวลาอยู่บนเครื่องหลีกเลี่ยง ชากาแฟแอลกอฮอล์เนี่ยก็คือเพลาๆมันก็จะช่วยได้เหมือนกัน แต่ตอนนี้มีอีกตัวช่วยหนึ่งค่ะ ที่จะช่วยให้อาการ jet lag เนี่ยคลายลงก็คือนี่เลย เป็นเมลาโทนินค่ะ แผงหนึ่งมี สิบห้า เม็ดแบบนี้นะคะ สิบห้า เม็ดแบบนี้มันก็จะช่วยได้ กินก่อนที่เวลาที่คาดว่าจะนอน เหมือนแบบบินมาถึงกลับมาจากอเมริกาสมมตินะ บินมาถึงบ้าน กลับมาใช้เวลาไทยพูดง่ายๆ สมมติว่าเรา expect ว่าเราแบบโอ๊ยวันนี้ต้องนอนเที่ยงคืน แต่ถ้าไม่กินนอนไม่หลับแน่ๆ เพราะมันยังใช้เวลาอเมริกาอยู่ เราก็กิน หนึ่ง ชั่วโมงถึง หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งก่อนที่จะนอน จะเคี้ยวก็ได้หรือจะกินกับน้ำก็ได้ เม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียว มันก็จะเริ่มเคลิ้มจะเริ่มง่วงขึ้น แล้วก็ทำให้หลับลึกหลับง่าย วันรุ่งขึ้นก็จะคืนเวลาเดิมใช้เวลาเดิมของไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นตัวช่วยหนึ่ง จริงๆมันไม่ใช่แค่ปัญหาของคนที่ jet lag เท่านั้นนะคะ คนที่ นอนไม่หลับเรื้อรังก็เมลาโทนินช่วยได้เหมือนกันค่ะก็แม่เราเหมือนกันอันนี้แม่เรากินนะว่ายุโรปอเมริกาเนี่ยเคลมว่าก็เหมือนเป็นสมุนไพรชนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเนาะคนสูงอายุที่บ้านมีผู้สูงอายุมีคุณพ่อคุณแม่ที่หลับยากหรือตื่นง่ายหรืออะไรเงี้ยหลับไม่ลึกก็เมลาโทนินเม็ดหนึ่งนี่ก็ช่วยได้เหมือนกันค่ะก็เวลากินปุ๊บเขาก็จะหลับลึกขึ้นอันนี้แม่เราแล้วแม่เรายิ่งกว่านั้นอีกปรากฏว่ากินไปกินมาผิวเขาใสขึ้นเมลาโทนินมันช่วยไงเหมือนแบบผิวเอ๊ะแม่ทำไมผิวชมพูผิวใสอะไรอย่างเงี้ยเป็นตัวช่วยค่ะสำหรับนักเดินทางได้ค่ะก็สามารถสั่งซื้อได้นะคะเข้าไปที่ Instagram Juicy Journey นะคะเดี๋ยวขึ้นไว้ให้ตรงนี้เป็นสินค้าเพื่อสุนทรียภาพของนักเดินทางค่ะหนึ่งแผงราคาห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะถ้าซื้อห้าแผงแถมหนึ่งแผงก็ได้ไปเลยหกแผงนะคะแต่ว่าถ้าแผงหนึ่งก็ห้าร้อยห้าสิบกินวันละเม็ดนี่นะคะ
อีกช่องทางหนึ่งที่สามารถสั่งซื้อได้ ไลน์มาที่ แอท KanClub ค่ะ สนับสนุนโดย GoPro Thailand by Mentagram Go Together Travel
เดี๋ยววันนี้เรามาเที่ยวถ้ำไจต้ากันค่ะเป็นอีกที่หนึ่งของเลบานอนที่แบบว่า Amazing โอ้โหต้องบอกว่าถ้ำนี้นี่เอ่อเป็นอีกถ้ำหนึ่งที่สวยงามเดี๋ยวเล่าเรื่องนี้ก่อนค่ะว่าถ้ำนี้ค้นพบเจอได้ยังไงก็ค้นพบโดยพวกออตโตมันในช่วงที่เข้ามาที่เลบานอนนะคะช่วงที่เข้ามาปกครองเลบานอนก็หาแหล่งน้ำเพราะว่าแหล่งน้ำที่เบรุตเนี่ยไม่พอก็เลยค้นหาแหล่งน้ำใหญ่เลยว่าจะตรงไหนดีท้ายที่สุดมาเจอที่นี่แหละค่ะที่จะเป็นแหล่งน้ำซึ่งก็มาเจอทีหลังว่าโอ้โหแหล่งน้ำซ่อนอยู่ในถ้ำนู่นนี่นั่นแต่ตอนนั้นเนี่ยออตโตมันก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรกับความสวยงามของถ้ำมากมาแบบค่อยพัฒนาทีหลังนี่เองค่ะที่จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวแต่ว่านี่เลยค่ะข้างในเป็นชั้นมันจะมีสองชั้นนะคะมี upper กับ lower upper เนี่ยคือถ้าเกิดใครมาเที่ยวเนี่ยเขาจะไปแบบว่าเขาจะไม่ค่อยให้ถ่ายรูปนะก็แต่ว่าข้างในก็จะเป็นอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะคือเป็นพวกหินงอกหินย้อยเต็มไปหมดเลยค่ะเป็นม่านเป็นอะไรซึ่งในแต่ละหนึ่งเซนเนี่ยต้องใช้เวลาพันปีเวลางอกลงมาหนึ่งเซนพันปีคิดดูซึ่งถ้ำนี้เนี่ยหกล้านปีเพราะฉะนั้นก็เป็นอีกถ้ำหนึ่งที่เลอค่ามากใครที่ชอบแหล่งท่องเที่ยวประเภทนี้นะคะก็ต้องเอ่อจดชื่อของถ้ำไจต้าไว้แต่ยังไม่หมดค่ะเดี๋ยวไปดูข้างล่างกันอันนี้เป็นการนั่งเรือเข้าไปไปเลยค่ะ โอ้เมื่อกี้ลงเรือไปในถ้ำแล้วค่ะ ก็สวยงามมาก ก็อย่างที่บอกไปเนอะมีชั้นบน ชั้นล่าง ส่วนชั้นล่างก็นั่งเรือเข้าไปปุ๊บหนึ่งค่ะ แต่ก็สวยงามไม่แพ้กัน เห็นเงาสะท้อนในน้ำอะไรอย่างเงี้ยสวยงาม แล้วพอออกมานะคะ รอบๆก็จะเป็นเหมือนแบบเป็นสวนที่แบบมันก็ยังมีกลิ่นอายความเป็น autumn นิดๆอะไรอย่างเงี้ยเนอะแต่ว่ามีพวกรูปปั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอ่อเต็มเลยที่นี่ เพราะฉะนั้นมาเราก็สามารถเพลิดเพลินกับที่นี่ได้
Yeah.
จุดสำคัญอีกที่หนึ่งของเลบานอนที่เรียกว่าคนมาเลบานอนทุกคนมาแล้วต้องมาที่นี่เนอะก็คือที่นี่เลยค่ะฮาริซาค่ะ ก็จะคือที่นี่เนี่ยมีรูปปั้นของพระแม่มารีซึ่งเป็นบรอนซ์เนาะที่นี่แล้วก็มีโบสถ์สองโบสถ์ค่ะ โบสถ์เก่าคืออันเล็กอันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบล้อมรอบไปด้วยซีดาเนาะตรงนี้ค่ะอันนี้อันเล็กๆนี่ตั้งแต่ หนึ่งเก้าศูนย์แปด ส่วนโบสถ์ใหม่ค่ะอันนี้ก็จะเป็น shape ของรูปเรือนะอันนี้หลังคาก็จะเป็นรูปเรือชัดเจนค่ะ แต่จุดสำคัญที่สุดของที่นี่คือไม่ใช่แค่เป็นแบบเหมือนศาสนสถานคู่บ้านคู่เมืองเท่านั้นเนาะแต่ว่า มองขึ้นบนนี้ก็จะเห็นบิบลอสเห็นเอ่อเวิ้งอ่าวเห็นเอ่อจูนิเย่แล้วก็เบรุตค่ะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยอากาศมันขมุกขมัวนิดนึงมันเป็นบ่ายที่เหมือนมีหมอกหมอกอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวลองไปดูวิวกันดีกว่า แล้วก็ถ้าขาลงใครจะขึ้นมาโดยรถใช่ไหมคะแล้วขาลงลงด้วยเคเบิลก็ได้ตรงนี้เป็นสถานีเคเบิลเห็นไหมคะก็สามารถที่จะนั่งเคเบิลลงค่อยๆชมวิวลงไปก็ได้ไปค่ะไปชมวิวกัน ที่นี่นะคะก็จะสนุกตรงเนี้ยเวลาขาขึ้นเราขึ้นด้วยรถบัสใช่ไหมคะแล้วเราก็ให้รถบัสไปคอยข้างล่างพอขาลงจากฮาริซาค่ะเราก็ลงด้วยเคเบิลแต่เคเบิลก็จะมีสองต่อต่อแรกก็จะเป็นเคเบิลใหญ่หน่อยที่ลงไปส่งคนที่ food court หลังจากนั้นก็ transit มาเป็นกระเช้าเล็กๆนั่งได้สองแบบสองถึงสี่คนค่ะแต่ว่ามันดูแบบเห็นวิวข้างล่างซึ่งสวยมากเป็นเวิ้งอ่าวอะไรเงี้ยเนอะเสียอย่างเดียววันนี้มันไอ้นี่นิดนึงอากาศมันจะแบบฟุ้งๆหมอกๆไม่งั้นจะแบบเห็นเคลียร์เห็นชัดกว่านี้แต่ว่าก็สวยเพราะว่ารอบๆเนี่ยเป็นป่าสนหมดเลยค่ะมันก็จะแบบสวยงามมากอันนี้เนาะก็นั่งชมชิลดูวิวอะไรไปโอ้ก็ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวเก่าแก่โบราณมากเลยเนาะสำหรับใครที่อยากเห็นเมืองที่แบบเก่าแก่มากๆบาลเบกเลยค่ะที่มันสมบูรณ์มากๆแล้วมันแบบโอ้โหอายุเยอะแล้วด้วยนะแต่ว่ามองไปทางไหนเนี่ยเรียกได้ว่าแต่ละวัดแต่ละวิหารนี่คือสุดยอดทั้งนั้นเลยค่ะหรือแม้กระทั่ง Aanjar ก็อาจจะเล็กกว่าจะเป็นซากปรักหักพังแต่เรื่องราวนี้ก็ยังคงแบบว่ามีความสนุกสนานที่จะเรียนรู้ทั้งสองเมืองนี้ทั้งบาลเบกทั้ง Aanjar เนอะรวมถึงค่ะถ้าใครมาที่เลบานอนเนอะก็ต้องไปที่ถ้ำไจต้าค่ะถ้ำนี้นี่แบบข้างในแบบโอ้โหมลังมะเลืองมากเราจะเห็นหินงอกหินย้อยเต็มไปหมดมีทั้งส่วนอ่า upper lower ซึ่งต้องนั่งเรือไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สนุกสนานดีก็ลองมาดูที่นี่รวมถึงที่ฮาริสามาแล้วก็ไม่ต้องไม่พลาดนะคะที่นี่เพราะว่ามีพระแม่มารียรูปอยู่ข้างรูปปั้นข้างบนซึ่งแบบว่าก็มองขึ้นมานี่จริงๆบางคนบอกมาแล้วเหมือนฮ่องกงงั้นมันจะเห็นวิวเวิ้งอ่าวเนอะเห็นเวิ้งอ่าวหลายๆมุมของของเลบานอนก็อันนี้เป็นคร่าวๆค่ะแต่เราก็ยังคงอยู่กันที่เลบานอนต่อเราจะไปที่ไหนต้องติดตามนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยค่ะ Elite Health Plus จากเมืองไทยประกันชีวิต GoPro Thailand by, by Mentagram แล้วก็ Go Together Travel ค่ะเรามีทริปแบบนี้ทั้งปีนะคะกับ Go Together Travel ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะไม่ว่าจะเป็นแอลจีเรียทาจิกิสถานเติร์กเมนิสถานเนาะมีเม็กซิโกกับคิวบาต้องติดตามค่ะเราจะอัปเดตให้ฟังเป็นระยะว่าที่จัดกับ Go Together Travel แบบนี้แหละค่ะเป็นแฟนทริปแบบนี้มีอะไรบ้างสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ